ขอเชิญร่วมสนุกสุขสันต์วันสงกรานต์
วันตรุษ
เทศบาลตำบลอุบลร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอุบลขอเชิญร่วมงานวันผู้สูงอายุและวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปกิจกรรมในงาน
ภาคเช้าขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารปิ่นโตแด่พระภิกษุสงฆ์ส่งน้ำพระหลวงพ่อโสธร รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ สนุกสนานไปกับการละเล่นของชุมชนและการแสดงของผู้สูงอายุการประกวดนางงามบานไม่รู้โรยและมอบกิตติบัตรผู้สูงอายุสุขภาพดีชายหญิงชุมชนสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำสงกรานต์เพลิดเพลินไปกับรำวงย้อนยุคการกุศลงานนี้ได้ทั้งความสนุกและได้กุศล
ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาจะทุยเดินเล่น
คุณพ่อมองกล้องเลยฮะ
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา
อย่าลืมวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปพบกันที่สำนักงานเทศบาลตำบลอุบลสนับสนุนกิจกรรมโดยนางพิมลพาชื่นนายกเทศมนตรีตำบลอุบลคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลอุบลปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานพนักงานลูกจ้างเทศบาลอสมและโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอุบล
โรงเรียนผู้สูงอายุ ตั้งอยู่เทศบาลอุบล เป็นที่ที่เราทุกคน มาเพื่อพัฒนาตน ให้เป็นคนมีคุณภาพดี
ให้มีสุขภาพดีได้จิตใจร่างกายสมบูรณ์ทุกปี